ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย ภัยเกิดจากที่พึ่ง อรรถกถา ฆตาสนชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ได้กล่าวถึงพระภิกษุรูปหนึ่งที่ได้เรียนพระกรรมฐานจากสำนักของพระองค์แล้ว ได้เดินทางไปแสวงหาถิ่นอันสงบเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม พระภิกษุรูปนั้นได้เดินทางไปไกลจนถึงหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง ได้อาศัยป่าใกล้หมู่บ้านแห่งนั้นจำพรรษา ในเดือนแรกเมื่อพระภิกษุเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน บรรณศาลาที่ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างให้อยู่อาศัยนั้นก็ถูกไฟไหม้ พระภิกษุจึงบอกแก่ชาวบ้านที่อุปถาก คนเหล่านั้นได้ให้คำมั่นว่าจะสร้างบรรณศาลาใหม่ถวาย หลังจากเสร็จไถนาหว่านข้าวแล้ว สามเดือนผ่านไป ชาวบ้านเหล่านั้นยังไม่ได้สร้างบรรณศาลาให้ใหม่ พระภิกษุรูปนั้นไม่สามารถเจริญภาวนาให้ถึงที่สุดได้ เพราะไม่มีเสนาสนะที่เอื้อต่อการบำเพ็ญสมณธรรม พอออกพรรษาจึงเดินทางกลับสู่พระวิหารเชตวัน เมื่อได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ถวายบังคม แล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าการปฏิบัติกรรมฐานของเธอมีสัปปายะที่เกื้อหนุนดีอยู่หรือ ซึ่งคำว่าสัปปายะในที่นี้หมายถึง สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธรรม ได้แก่ที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม ที่บิณฑบาตที่เหมาะสม หรือการพูดคุยที่เหมาะสมเป็นต้น พระภิกษุได้กราบทูลเรื่องราวที่บรรณศาลาถูกไฟไหม้ และมีชาวบ้านรับปากว่าจะสร้างให้ใหม่ แต่ก็ไม่ได้สร้าง เมื่อได้ทรงสดับดังนั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า ในกาลก่อน แม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ยังรู้จักสัปปายะและอสัปปายะของตน พากันอยู่ในเวลาสบาย ในเวลาไม่สบายก็พากันไปอยู่ในที่อื่น เหตุใดเธอจึงไม่รู้สัปปายะและอสัปปายะของตนเล่า เมื่อพระภิกษุรูปนั้นได้กราบทูลอาราธนา พระพุทธเจ้าจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีพญานกผู้มีลักษณะงามเลิศตัวหนึ่ง ปกครองบรรดานกน้อยใหญ่อยู่ในป่าของเมืองพาราณสี พญานกนั้นอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์ไปด้วยกิ่งก้านสาขาและค่าคบ ต้นไม้นั้นยืนต้นอยู่ริมฝั่งของสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเอง และบรรดานกน้อยใหญ่ที่เป็นบริวารของพญานกนั้นก็ได้อาศัยอยู่บนต้นไม้นั้นด้วยเหมือนกัน เมื่อต้นไม้อยู่ใกล้น้ำก็เป็นธรรมดาที่กิ่งไม้จะแผ่ออกไปเหนือแผ่นน้ำที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็นธรรมดาอีกเช่นกันที่นกทั้งหลายเมื่ออาศัยอยู่บนต้นไม้แล้วก็จะต้องอึลงไปในน้ำเบื้องล่าง ซึ่งในสระน้ำธรรมชาตินั้นมีนาคราชผู้ดุร้ายอาศัยอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าพญานาคไม่ชอบใจเอามากๆที่บรรดานกอึลงมาในน้ำที่ตนอาศัยอยู่ แล้วพญานาคก็มีแผนที่จะกำจัดพวกนกอยู่ในใจ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ช่วงดึกของคืนหนึ่ง เวลาที่นกทั้งหลายพากันหลับไหล บ้างก็เกาะกิ่งไม้หลับ บ้างก็หลับในรังกับลูกน้อย พญานาคใช้อิทธิฤทธิ์บันดาลให้น้ำทั้งสระเดือดพล่าน เหมือนกับยกทั้งสระขึ้นไปตั้งอยู่บนเตาไฟ ต่อมาก็ทำให้ควันพุ่งขึ้น สุดท้ายก็ทำให้เปลวไฟลุกพรึบขึ้น ความสูงเท่าต้นตาล พญานาคต้องการเผานกทั้งหมดที่อยู่บนต้นไม้ พญาแห่งนกเมื่อเห็นไฟลุกขึ้นจากน้ำ ก็กล่าวกับเหล่านกผู้เป็นบริวารว่า ธรรมดาเมื่อไฟติด เราก็พากันเอาน้ำดับไฟ แต่บัดนี้น้ำกลับลุกเป็นไฟ พวกเราไม่อาจอยู่ในที่นี้ได้ วันนี้ที่พึ่งของเราเป็นภัยเสียแล้ว พากันบินย้ายไปที่อื่นกันเถิด ฝูงนกที่เชื่อฟัง ต่างก็พากันบินหนีและรอดชีวิต ส่วนฝูงนกที่ไม่เชื่อและยังคงเกาะอยู่ที่เดิม จึงถูกไฟเผาตายจนหมด เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องจบแล้ว ก็ได้ตรัสประกาศสัจธรรม พระภิกษุรูปนั้นได้ดำรงอยู่ในพระอรหันตผล ฝูงนกที่เชื่อฟังพญานกในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัทของพระองค์ในบัดนี้ ส่วนพญานกได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า